สวยงามการได้รำเสมอ จากพระเอกน้องนางเอกพี่ ในตระกูลของอเนกราบหรือลูกท่าเรือ พระเอกศรราม พระเอกผู้นำทีมงานเจ้าของวันเกิด วันที่ 19 เดือนธันวา 2567 ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้อง ชมการแสดงคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลอยุธยา วันเกิดของน้องน้ำเพชร 18 มกราคมครับพี่น้อง ตอนนี้ขวัญฟ้าได้รับตำแหน่งเป็นราชบุตรเขย นามว่าสมุติวงศ์ ขอบคุณเจ้าภาพคุณรัศมีโสภีหรือเจมด และครอบครัวที่เป็นเจ้าภาพพร้อมด้วย นายกแหม่มนายกจากดอนหัวร่อ ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดมงคลโคธาวาสนะครับคลองด่านอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ
เอาละ ทุกคนเงยหน้าทำความเคารพราชบุตรสมมุติวงศ์ได้
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ เฮ้ย ไอ้ขวัญฟ้า
เฮ้ย
มันขึ้นไปทำไมมันลงไปเลย ให้มันลงไปเลยพระเจ้าค่ะ
ไอ้ท้าวคำลือ
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
ยัง
หยุดอยู่นี่เลย
มัน
เห็นไหมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ฮะ
กระหม่อมฉันบอกไปแล้วว่า ความจริงแล้วกระหม่อมฉันขวัญฟ้า ไม่เหมาะที่จะมาเป็นราชบุตรเขยนะพระยาค่ะ
เหมาะสิเพคะ
เพราะว่ากระหม่อมฉันเนี่ยก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่วันนี้จะต้องให้พวกทหาร ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มากราบไหว้คงไม่มีใครยอมรับในตัวกระหม่อมฉันได้หรอกพระยาค่ะกระหม่อมฉันขอลาออกจากการเป็นราชบุตรเขยได้ไหม
โอ้ ไม่ลูก